มันเป็นอนุสาวรีย์แห่งชาติที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีผู้เข้าชมมากกว่า 500,000 คนในแต่ละปี อนุสาวรีย์วอชิงตันสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงจอร์จวอชิงตัน ประธานาธิบดีคนแรกของอเมริกา แต่ถ้าคุณเคยดูมันอย่างใกล้ชิด ทั้งต่อหน้าหรือดูในภาพ Google คุณคงสังเกตได้ว่ามันมีสองสีที่ต่างกัน หากคุณสงสัย จะบอกให้ว่าการออกแบบในตอนแรกไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนี้ สมาคมอนุสาวรีย์แห่งชาติวอชิงตันซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบทางด้านการก่อสร้าง ประสบกับเงินทุนที่ไม่เพียงพอและโครงการนี้ถูกระงับในช่วงทศวรรษที่ 1850 เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาอีก 25 ปีในการดำเนินการก่อสร้างต่อ โดยส่วนบนซึ่งคิดเป็น 2 ใน 3 ของอนุสาวรีย์ถูกสร้างเสร็จในปี 1884 เนื่องจากเห็นได้ชัดว่าพวกเขาใช้หินอ่อนจากที่ต่างกัน เมื่อเวลาผ่านไปมันเป็นเรื่องยากที่จะนึกภาพว่าวัสดุเหล่านี้จะเป็นอย่างไรในอนาคต สองส่วนนี้ดูคล้ายกันมากในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ส่วนใหญ่แล้วลม ฝน และการกัดเซาะทำให้มันมีเฉดสีที่แตกต่างกัน โดยหินอ่อนของมันถึง 3 ส่วนเป็นแบบนั้น และจะเห็นได้ชัดก็ต่อเมื่อคุณให้ความสนใจกับมันใกล้ๆเท่านั้น ในขั้นต้น ผู้ก่อสร้างไปหาผู้จัดหาหินอ่อนในแมสซาชูเซตส์ แต่ตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าสีไม่เข้ากัน พวกเขาต้องเปลี่ยนไปหาผู้จัดหารายอื่น แต่ความผิดพลาดของพวกเขาส่งผลให้หินอ่อนเปลี่ยนสีเป็นส่วนที่ 3 โดยมันเห็นชัดเจนเพียงด้านหน้าเท่านั้น คนส่วนใหญ่จึงคิดว่าอนุสาวรีย์มี2สี ผู้ก่อสร้างค้นพบความแตกต่างได้ค่อนข้างเร็ว และพบหินอ่อนชนิดหนึ่งที่คล้ายกับหินอ่อนในตอนแรก แต่สุดท้ายแล้ว วัสดุชนิดใหม่ก็เปลี่ยนเป็นสีอื่นด้วย โดยส่วนใหญ่เป็นผลมาจากสภาพอากาศ คุณเป็นหนึ่งในคนที่ชอบใช้เวลาว่างไปกับ Pinterest หรือ Instagram เพื่อค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวในอนาคตของคุณไหม ถ้าแบบนั้นคุณคงไม่อยากพลาดเมืองเล็กๆในอิตาลีที่ชื่อว่าชินกูแตเร สาเหตุที่ทำให้ที่นี่เป็นที่นิยมในหมู่ช่างภาพและนักท่องเที่ยวทั่วโลกก็คืออาคารที่มีสีสดใส ซึ่งตัดกับน้ำทะเลที่ใสราวคริสตัลได้เป็นอย่างดี บ้านเหล่านี้มีสีต่างๆมากมาย ตั้งแต่สีเขียวจนถึงสีเหลือง หรือแม้แต่สีชมพูสดใส ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่สถานที่นี้เป็นที่นิยม มันดูเหมือนภาพวาดมากกว่าสถานที่จริงบนโลก แต่ทำไมบ้านเหล่านี้ถึงมีสีสันงดงามแบบนี้ล่ะ ตำนานท้องถิ่นกล่าวว่า ชาวประมงเคยทาสีบ้านด้วยสีต่างๆ เพื่อให้มองเห็นได้อย่างรวดเร็วจากในน้ำ เวลากลับมาจากทะเล ตอนนี้มันมีอาคารบางหลังในสถานที่อื่นที่มีการทาสีเฉพาะซึ่งตามกฎหมายแล้ว ผู้อยู่อาศัยถูกห้ามไม่ให้ทำการเปลี่ยนโดยพลการ นี่คือกรณีของเมืองสีชมพู หรือที่รู้จักกันในชื่อชัยปุระในอินเดีย มีอาคารหลายหลังในเฉดสีชมพูต่างๆ ตั้งแต่สีชมพูกะปิไปจนถึงสีชมพูม่วง สีที่น่าประทับใจนี้มีขึ้นตั้งแต่ช่วงปี 1800 มีข่าวลือว่าสวัยรามสิงห์มหาราชาแห่งอินเดียในสมัยนั้นต้องการต้อนรับการมาเยือนของเจ้าชายอัลเบิร์ต ดังนั้นเขาจึงทาสีทั้งเมืองเป็นสีชมพูทั้งหมด ซึ่งแน่นอนว่าทำให้เกิดคำถามว่าทำไมเขาถึงเลือกสีชมพูไม่ใช่สีอื่น กลับกลายเป็นว่าเฉดสีนี้มีขึ้นเพื่อบ่งบอกถึงแนวคิดของสถานที่ต้อนรับ หรือสถานที่ที่มีมิตรไมตรีจิตอย่างแท้จริง ชัยปุระไม่ใช่เมืองสีเดียวเพียงแห่งเดียวในโลก เมืองที่คล้ายกันนี้ซึ่งมีเฉดสีฟ้าตั้งอยู่ในโมร็อกโก ชื่อว่าเชฟชาอุน ชาวบ้านบางคนบอกว่าเมืองนี้ทาสีฟ้าเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของสีสันที่สวยงามแห่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน บางคนคิดว่าการทาบ้านด้วยสีฟ้าจะช่วยให้เย็นลงเวลาอากาศร้อน มีการกล่าวอ้างว่าการทาสีบ้านด้วยสีฟ้าสามารถช่วยป้องกันยุงได้ นั่นเป็นเพราะว่าผู้คนเชื่อว่าเฉดสีคล้ายกับคลื่นของทะเลนี้ ไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสมสำหรับยุงไง ก็จริงนะ ทีนี้การก่อสร้างนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ปฏิเสธไม่ได้ของเมืองแห่งความรักนี้ไปแล้ว ฮ่า หอไอเฟล ผมได้กลิ่นบาเก็ตที่อบใหม่ๆด้วยล่ะ ได้กลิ่นไหม กลับกลายเป็นว่าหอไอเฟลก็มีความลับเรื่องสีเป็นของตัวเองด้วย อนุสาวรีย์ฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียงแห่งนี้ เป็นสีน้ำตาลเกาลัดในยุคปัจจุบัน แต่มันไม่ใช่สีนี้มาโดยตลอด วิศวกรที่สร้างหอคอยและตั้งชื่อให้หอคอยด้วย เป็นผู้ชายที่ชื่อกุสตาฟไอเฟล เขาอ้างว่าสีเริ่มต้นที่ใช้สำหรับหอคอยซึ่งเป็นสีแดงสว่างมากควรช่วยป้องกันสิ่งก่อสร้างจากสนิม คล้ายๆกับสะพานโกลเด้นเกตในซานฟรานซิสโก แต่ตั้งแต่ที่มันถูกสร้างขึ้น หอไอเฟลมีเฉดสีต่างๆ มากมาย เช่น สีเหลืองอ่อน สีเหลือง และสีน้ำตาลหลายเฉด เมื่อถึงจุดหนึ่ง พวกเขาถึงขนาดทาสีแบบออมเบร ซึ่งทำให้หอไอเฟลที่สูงเสียดฟ้าดูราวกับว่ามันกำลังจางหายไปในท้องฟ้า ผมแทบไม่เคยได้ยินเรื่องราวที่น่าประทับใจมากไปกว่าเรื่องคุณปู่สายรุ้งชาวไต้หวันเลย ชื่อของเขาคือฮวงยังฟู แล้วเรื่องราวของเขาเริ่มต้นขึ้นในปลายทศวรรษ 2000 เนื่องจากเขาเป็นผู้อาศัยคนสุดท้ายอย่างเป็นทางการ หน่วยงานของท้องถิ่นจึงจะรื้อหมู่บ้านเล็กๆนี้เพื่อให้มีที่ว่างสำหรับอาคารอพาร์ตเมนต์ที่ทันสมัย เพื่อจัดการกับความเศร้า ชายคนนี้จึงเริ่มทาสีผนังบ้านในหมู่บ้านของเขา เขาเริ่มต้นด้วยการวาดภาพนก แมว และท้ายที่สุดก็ผู้คน ในปี 2010 นักศึกษามหาวิทยาลัยในท้องถิ่นได้ค้นพบโครงการ DIY เล็กๆนี้ และที่เหลือก็เป็นประวัติศาสตร์ ด้วยความช่วยเหลือของแคมเปญระดมทุน หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้จึงดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมากกว่า 1 ล้านคนต่อปี จึงไม่น่าแปลกใจที่ในที่สุดหน่วยงานท้องถิ่นได้ทิ้งแผนในตอนแรกไป ในขณะที่เรากำลังพูดถึงการออกแบบที่สวยงาม มันมีห้องสมุดที่ดูเหมือนชั้นวางหนังสือขนาดยักษ์ด้วย ไม่ มันไม่ใช่ฉากจากหนังแฟนตาซี แต่จริงๆ แล้วมีคนสร้างมันขึ้นมา ด้านหน้าอาคารห้องสมุดสาธารณะแคนซัสซิตี้ดูเหมือนกับหนังสือธรรมดาธรรมดาที่วางเรียงรายอยู่บนชั้น ก็นะ มันไม่ใช่แถวหนังสือธรรมดาเพราะหนังสือแต่ละเล่มสูง 8 เมตร และกว้าง 3 เมตร คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นเด็กเนิร์ดเพื่อที่จะลองอ่านหนังสือเล่มนี้ ตะกร้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่ได้มีไว้ใส่แมวตัวอ้วนใหญ่ แต่จริงๆแล้วมันคืออาคาร ใช่แล้ว มันเป็นอาคารซึ่งจริงๆแล้วมีรูปร่างเหมือนตะกร้า คุณสามารถหามันเจอได้ในนิวเวิร์กโอไฮโอ เดิมทีถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัทลองเบอร์เกอร์ซึ่งเป็นผู้ผลิตตะกร้าไม้ในอเมริกา นอกจากนี้มันยังมีชื่อเสียงในหมู่มืออาชีพว่า เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เป็นที่รู้จักกันดีที่สุดของสถาปัตยกรรมเลียนแบบ นั่นคือประเภทหนึ่งของการออกแบบสร้างอาคารเพื่อเลียนแบบการทำงานหรือวัตถุประสงค์ของพวกเขา ตัวอาคารครอบคลุมพื้นที่ 16,700 ตารางเมตร มีค่าใช้จ่ายประมาณ 30 ล้านดอลลาร์ในการสร้าง และสร้างเสร็จในปี 1997 มันมี 7 ชั้นและมีห้องโถงกลาง มีเพดานกระจกซึ่งให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามา ตะกร้าขนาดใหญ่นี้มีที่จับเหล็ก 2 อัน ซึ่งมีการติดตั้งองค์ประกอบความร้อนที่ป้องกันไม่ให้มันถูกแช่แข็ง พวกมันยังปกป้องห้องโถงกระจกที่อยู่ด้านล่าง จากน้ำแข็งที่อาจจะตกลงมาในช่วงฤดูหนาว ในเมืองดาร์มสตัดท์ประเทศเยอรมนี มันมีอาคารที่อยู่อาศัยซึ่งดูซับซ้อนที่สร้างขึ้นในปี 1990 ชื่อว่าไวสปิรัลซึ่งมีการออกแบบที่ยอดเยี่ยม เช่นเดียวกับเรื่องราวที่น่าสนใจของมัน ชื่อนี้แปลตรงตัวว่าเกลียวป่า โดยอาจจะหมายถึงแผนผังของอาคารควบคู่ไปกับความจริงที่ว่า หลังคาเป็นสีเขียว ซึ่งไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะทาสี อาคารที่ดูเป็นเกลียวนี้มีป่าที่มีต้นเมเปิลและต้นมะนาวอยู่บนหลังคา การก่อสร้างที่ไม่เหมือนใครนี้ เสร็จสมบูรณ์ในปี 2000 มันมีห้องอยู่อาศัย 105 ห้อง และหน้าต่างมากกว่า 100 บาน โดยแต่ละบานมีรูปร่างและขนาดเฉพาะด้วย อาคารนี้มี 12 ชั้น โดยนับรวมจุดที่สูงที่สุด แถมยังมีคาเฟ่และบาร์ และมันมีอะไรที่น่าสนใจอีกล่ะ ในแต่ละมุมของการก่อสร้างนี้จะถูกทำให้มน หากคุณได้มีโอกาสไปเที่ยวชมเมืองรอตเตอร์ดัมในประเทศเนเธอร์แลนด์ อย่าพลาดบ้านลูกบาศก์ซะล่ะ อาคารอันมีเอกลักษณ์เหล่านี้ตั้งอยู่เหนือระดับพื้นดิน บนสะพานคนเดิน ใกล้กับใจกลางเมือง และสถานีรถไฟรอตเตอร์ดัมบลักในศตวรรษที่ 20 เมืองรอตเตอร์ดัมได้รับความเสียหาย นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมต่อมามันจึงกลายเป็นจุดสนใจของการออกแบบสถาปัตยกรรมที่ล้ำสมัย สถาปนิกชาวดัตช์ชื่อพีทบลอม เริ่มออกแบบที่อยู่อาศัยที่เอื้อประโยชน์ต่อพื้นที่ โดยทำให้มีที่ว่างสำหรับคนเดินที่ด้านล่าง เขาได้ไอเดียบ้านเหล่านี้จากองค์ประกอบที่เรียบง่าย เช่นป่าไม้และต้นไม้ บ้านแต่ละหลังตั้งอยู่บนเสาหกเหลี่ยม ซึ่งเป็นโครงสร้างคอนกรีตที่ออกแบบมาให้ดูเหมือนลำต้นของต้นไม้ เสาแต่ละต้นมีบันไดที่นำไปสู่พื้นที่ใช้สอยที่มีพื้นที่กว้างขวาง อีกตัวอย่างหนึ่งของบ้านที่ดูเหมือนเพิ่งหลุดออกมาจากเทพนิยาย คือบ้านนอติลุส คุณสามารถเจอมันได้ใกล้กับเม็กซิโกซิตี้ในเม็กซิโก ด้วยรูปทรงที่คล้ายกับเปลือกหอย มันเป็นหนึ่งในตัวอย่างแรกของสถาปัตยกรรมชีวภาพ โดยผู้ที่อยู่เบื้องหลังการออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์นี้ คือฮาเวียเซโนเซียน เขาได้รับแรงบันดาลใจจากผลงานของกาวดี้และแฟรงค์ลอยไรท์แนวคิดของสถาปัตยกรรมชีวภาพ คืออาคารควรสร้างขึ้นตามโครงสร้างที่พบได้ในธรรมชาติ นอกจากนี้ยังเป็นสิ่งย้ำเตือนของผู้คนถึงประวัติศาสตร์และประเพณีท้องถิ่นของพวกเขา ผู้สร้างกล่าวว่าบ้านนอติลุสไม่มีพื้นที่มากนัก แต่บ้านนี้ถูกทำให้ทนทานต่อแผ่นดินไหว และไม่ต้องบำรุงรักษา นี่ยังไม่ได้พูดถึงหน้าต่างกระจกสีสีรุ้งเล็กๆหลายร้อยบานที่ประดับสิ่งก่อสร้างนี้นะ
ฤดูร้อนนี้ในที่สุดคุณก็ตัดสินใจไปเที่ยวรอบโลก ซึ่งถือเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต จุดแรกของการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นนี้อยู่ที่ยุโรป คุณเริ่มต้นการเดินทางของคุณในอิตาลี ประเทศแห่งพาสต้าและพิซซ่าและเจลาโต้แสนอร่อย อยู่นั่นไง หอเอนเมืองปิซ่าที่มีชื่อเสียงระดับโลก คุณซื้อตั๋วและเข้าไปในอนุสรณ์สถานที่คดเคี้ยว คุณกำลังจะขึ้นบันไดลื่น 251 ขั้น ดังนั้นระวังเวลาก้าวด้วย และอย่าลืมหายใจล่ะ หินอ่อนสีขาวนั้นน่าประหลาดใจ และในบางครั้งคุณมองออกไปข้างนอกและเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ของเมือง ยินดีด้วย คุณทำได้แล้ว คุณมาถึงยอดหอระฆังแล้ว และสามารถถ่ายเซลฟี่ที่คุณต้องการได้ หอเอนเมืองปิซ่าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่โดดเด่นที่สุดของอิตาลี ระหว่างที่คุณเดินขึ้นบันได ไกด์จะบอกว่าจริง ๆ แล้วนี่คืออนุสรณ์สถานในยุคกลาง สร้างขึ้นระหว่างศตวรรษที่ 12 และ 14 โดยใช้เวลากว่า 200 ปีกว่าจะเสร็จ และในกรณีที่คุณสงสัยว่ามันเอียงอยู่ตลอดหรือเปล่า ฉันสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่า ใช่ มันเอียงอยู่ ในตอนที่พวกเขาสร้างชั้น 3 เสร็จ หอระฆังก็เริ่มจม ประเด็นคือชื่อปิซ่ามาจากคำภาษากรีกที่แปลว่า ดินแดนเฉอะแฉะ พื้นดินนั้นนิ่มมาก ซึ่งเป็นดินเหนียวโคลนและทราย และสถาปนิกพยายามรักษามันไว้ตั้งแต่วันที่สร้างหอคอย ที่ความสูง 56 เมตรนั้น คุณใช้เวลาชื่นชมเมือง คุณนับหลังคาอาคารได้กี่หลังกัน หากคุณเดินไปทางด้านใต้ของอนุสรณ์คุณจะรู้สึกใกล้กับพื้นดินมากขึ้น เนื่องจากหอเอนเมืองปิซ่าเอียงไปทางทิศใต้ เมื่อถึงจุดหนึ่งมันเอียงเกือบ 5.5 องศา แต่มันก็ยังไม่ล้มลงมา ทุกวันนี้เวลาที่คุณเยี่ยมชมสถานที่นี้ ไกด์อาจบอกคุณว่าหอคอยนี้เอนน้อยลง ไม่กี่ปีที่ผ่านมาสถาปนิกและวิศวกรที่เก่งที่สุดในโลก ได้ทำการก่อสร้างข้างอนุสรณ์สถานเพื่อป้องกันไม่ให้มันล้ม พวกเขาขุดอุโมงค์หลายแห่งและเอาดินมากกว่า 38 ลูกบาศก์เมตร ออกจากฝั่งด้านเหนือของหอคอย ตอนนี้หอคอยเอียงทำมุมเพียง 4 องศาเท่านั้น ดังนั้นหากคุณต้องการถ่ายภาพคลาสสิกที่คุณเอามือยันหอคอยไว้ คุณควรรีบหน่อยนะ ไม่มีใครรู้ว่าหอคอยจะยังเอนไปอีกนานแค่ไหน ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณต้องเดินทางไปกรุงโรมแล้ว โดยพื้นฐานแล้วเมืองนี้เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง และคุณต้องลองไปสัมผัสด้วยตัวเอง มันร้อนมาก แต่คุณโชคดี วันนี้คุณกำลังไปเยี่ยมชมโรงอาบน้ำคาราคัลล่าอยู่ คุณพร้อมสัมผัสประสบการณ์โรมันโบราณแล้วหรือยัง คุณกำลังเดินผ่านสิ่งที่เคยเป็นห้องล็อกเกอร์ คุณต้องใช้จินตนาการของตัวเองหน่อยนะ เพราะวันนี้คุณจะได้เห็นกำแพงอิฐสูง 40 เมตรที่นี่เท่านั้น ชาวโรมันทุกชนชั้นจะใช้เวลา 1 หรือ 2 ชั่วโมงในห้องอาบน้ำทุกวัน พวกเขาจะมาหลังจากวันที่ทำงานอย่างยาวนานหรือก่อนอาหารเย็น โรงอาบน้ำอิมพีเรียลอย่างเช่นที่นี่ ส่วนมากแล้วจะฟรี แต่คุณต้องเสียค่าธรรมเนียมแรกเข้า เมื่อออกจากห้องล็อกเกอร์ ผู้มาใช้บริการจะได้อยู่ในห้องอุ่น ซึ่งพวกเขาจะได้รับการนวดน้ำมันและสครับ จากนั้นบางคนจะย้ายไปยัง1ใน2ลานออกกำลังกาย คุณเห็นหรือยังว่ามันกว้างขวางแค่ไหน ที่นี่มีระเบียงหินอ่อนที่วิจิตรบรรจง และคุณยังสามารถเห็นพื้นโมเสกสีต่างๆ ได้ด้วย หากคุณอยู่ในอารมณ์อยากได้ความรู้มากกว่านี้ คุณสามารถหยุดฟังนักปราชญ์หรือเยี่ยมชมห้องสมุดต่างๆ ได้ ตอนนี้เรามาถึงห้องที่น่าประทับใจที่สุดแล้ว นั่นคือแคลดาเรียม มันเป็นห้องอบไอน้ำทรงกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 35 เมตร ภายในไม่ได้มีแค่สระน้ำอุ่น 1 หรือ 2 สระ แต่มีถึง 7 สระ ด้านบนเหนือหัวคุณ คุณจะได้เห็นโดมอันงดงามที่มีเสาหินแกรนิตขนาดใหญ่รองรับอยู่ โครงสร้างทั้งหมดได้รับการตกแต่งอย่างหรูหราด้วยกระเบื้องโมเสกแก้วหลากสีและหินอ่อนสีขาวที่ดีเลิศที่สุดสถานที่แห่งนี้ยังมีสระน้ำขนาดเท่าโอลิมปิกในร่มที่มีความลึกถึงเอว ทุกวันนี้คุณสามารถชื่นชมได้เพียงผนังอิฐสีแดงและคอนกรีตที่เหลืออยู่ไม่มากแล้วเท่านั้น จักรพรรดิคาราคัลล่าก็เหมือนกับจักรพรรดิโรมันอื่นๆที่สร้างอาคารขนาดใหญ่และมันทำให้ผู้คนมีความสุข หลังจากเที่ยวบินระหว่างประเทศอันยาวนาน คุณก็มาถึงอียิปต์พร้อมสำหรับการขี่อูฐและผลไม้ตากแห้งอร่อยๆหรือยัง มีใครชอบอินทผลัมไหม คุณออกจากโรงแรมตอนรุ่งสาง และเดินทางไปยังเขตชานเมืองของกรุงไคโร คุณขับรถผ่านแม่น้ำไนล์ไปทางฝั่งตะวันตก อย่าลืมถ่ายรูปกันด้วยล่ะ ใกล้ออกไปคุณจะเห็นอนุสรณ์สถานขนาดใหญ่ มันคือมหาสฟิงซ์แห่งกิซ่า คุณเชื่อไหมว่าผู้คนสร้างอนุสรณ์สถานนี้เมื่อ 4,500 ปีที่แล้วเมื่อคุณเข้าใกล้มันมากขึ้น คุณจะเห็นมหาพีระมิดทางเหนือของสฟิงซ์ คุณได้เรียนรู้ว่าสฟิงซ์นั้นแตกต่างจากพีระมิดตรงที่แกะสลักจากพื้นหินของที่ราบสูงกิซ่าโดยตรง จนถึงปัจจุบันมันเป็นหนึ่งในรูปปั้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยความสูง 20 เมตร และยาว 73 เมตร จากอุ้งเท้าถึงหาง ใบหน้าของสฟิงซ์สึกกร่อนลงในทุกวันนี้ แต่ตามที่นักโบราณคดีกล่าวไว้ มันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไป การใช้โฟโต้ชอปสร้างสฟิงซ์ขึ้นใหม่ให้ดูแตกต่างออกไปมาก อย่างที่คุณเห็น ณ จุดหนึ่ง จมูกของสฟิงซ์ขาดหายไปพร้อมกับส่วนต่างๆบริเวณคาง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ารูปปั้นเป็นตัวแทนของฟาโรห์คาฟราผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุนี้ใบหน้าของมันจึงคล้ายกับมนุษย์มาก ที่ใต้ตาของมันมีเส้นที่ถูกแกะสลักสีเข้มเพื่อแสดงถึงอายไลเนอร์ charcoal ที่ชาวอียิปต์โบราณเคยใช้ทา เกร็ดน่ารู้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความงามเท่านั้น มันปกป้องดวงตาของพวกเขาจากรังสีอัลตราไวโอเลตในพื้นที่ทะเลทรายที่มีแสงแดดส่องถึงอยู่ตลอด นี้อาจเป็นประโยชน์ จนถึงวันนี้นักวิจัยถกเถียงกันว่าสฟิงซ์มีเคราหรือไม่ หลายคนเชื่อว่าหากตั้งใจจะพรรณนาถึงฟาโรห์ก็น่าจะมีเคราถักเปียที่เสียหายไปจากการกัดกร่อน แม้กระทั่งทุกวันนี้คุณยังคงเห็นเศษผ้าโพกศีรษะของกษัตริย์สฟิงซ์หลงเหลืออยู่ เครื่องประดับศีรษะเหล่านี้เกี่ยวข้องกับอำนาจและราชวงศ์ ทีนี้ลองนึกภาพว่าแถบนั้นเป็นสีน้ำเงินและสีทอง นี้อาจจะเป็นลักษณะตอนที่สร้างอนุสาวรีย์ครั้งแรก มันไม่มีหลักฐานว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการสร้างสฟิงซ์ แต่น่าจะนานมากเนื่องจากรายละเอียดที่แกะสลักนั้นค่อนข้างน่าประทับใจ หากคุณโชคดี ไกด์ของคุณอาจพาคุณไปยังห้องลับภายในรูปปั้น ถ้ามันเป็นเรื่องจริงและไม่ใช่แค่ตำนานนะ น้ำทะเลใสๆของกรีซ ไม่ว่าคุณจะเดินทางมาโดยเรือหรือเครื่องบิน คุณก็พร้อมสำหรับความเพลิดเพลินที่แท้จริงแล้ว มันเป็นจุดรวมของแหล่งโบราณคดี คุณมาถึงท่าเรือแมนดรากีแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน คุณไม่เห็นอนุสรณ์สถานใดๆเลย เมื่อมองแวบแรกคุณจะไม่เห็นมหารูปแห่งโรดนั่นเป็นเพราะมันถูกทำลายไปนานแล้วก่อนที่จะพังทลายลงในช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่รูปปั้นอันยิ่งใหญ่นี้ถือเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณถ้าคุณเห็นมหารูปในภาพคุณอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นเทพีเสรีภาพก็นะจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องบังเอิญเห็นได้ชัดว่ามีความเชื่อมโยงระหว่างมหารูปแห่งโรดและเทพีเสรีภาพรูปปั้นทั้งสองถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งอิสรภาพและเทพีเสรีภาพมักถูกเรียกว่ารูปปั้นยักษ์สมัยใหม่ รูปปั้นยักษ์ใหญ่สูง 30 เมตร แต่วันนี้สิ่งที่คุณเห็นคือท่าเทียบเรือคอนกรีตที่มีช่องว่างขนาดใหญ่ตรงกลาง ลองนึกภาพรูปปั้นทองสำริดที่ยืนคร่อมทั้งสองฝั่งของสะพานสิ รูปปั้นถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตศักราช และใช้อูฐ 900 ตัวในการก่อสร้าง รูปปั้นนี้ดำรงอยู่ประมาณ 54 ปี ก่อนที่มันจะพังทลายจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ แผ่นดินไหวกระทบเมืองอย่างแรงจนรูปปั้นเหลือเพียงแค่เท้าขนาดใหญ่มากข้างเดียว ถึงกระนั้นผู้คนก็ยังมาเยี่ยมชมอนุสรณ์สถานอยู่ คุณพร้อมที่จะกลับบ้านหรือยัง ขอบคุณที่เข้าร่วมการเดินทางครั้งนี้ และอย่าลืมคอมเมนต์บอกฉันด้วยนะว่าสถานที่ท่องเที่ยวโปรดของคุณคือที่ไหน แล้วพบกันใหม่